สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาทำ How to กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคอะไรไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะคะจะมาแต่งหน้าในลุคที่แบบว่าเออเป็นแบบสาวเกาหลีแบบผิวดีๆ แบบผิวแบบใบหน้าแบบมีผิวที่เนียนละเอียดหน้าผ่องนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าอยากได้ผิวเนี้ยทำยังไง สำหรับแป้งเนี่ยที่จะมาใช้ในวันนี้นะคะ เป็น Lin Super Perfect Foundation เอส พี เอฟ สิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำอะไรต่างๆนะคะ เราก็ต้องลงบำรุงผิวหน้าที่ให้มีความแบบชุ่มชื้น moisturizer สูงนิดนึงเนาะผิวหน้าจะได้แบบวาววาวแววแววผิวหน้าจะได้ผ่องๆนะคะ แล้วก็แป้งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าตบไปปุ๊บเนี่ยผิวหน้าจะผ่องเลย เดี๋ยวไงไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเนสตี้ขอไปลงรองพื้นแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูว่าแป้งลินเนี่ยเขาดีจริงหรือตกตา ตอนนี้นะคะเนสตี้นะคะก็ได้แอบไปลงรองพื้นมาแล้วเนาะเออ แล้วก็จะมาใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นแป้งรินค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นแป้งอัดแข็งเนื้อผสมรองพื้น สูตรปกปิดพิเศษช่วยลดเลือนริ้วรอยขณะที่ทาให้มีความรู้สึกสบายผิวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆก่อน เดี๋ยวมาดู packaging กันดีกว่านะคะ ก็จะมีความเป็นแบบดอกซากุระเอ่ยว่าเหมียวได้ packaging เนี่ยคือให้ไปเลยค่ะสิบสิบสิบไม่หักเท่านั้นนะคะมา แล้วก็ใช้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ เป็นเบอร์แบบสีผิวแทนเนาะ เออจะมาดูเนื้อสีข้างในกันดีกว่าว่า โอ้ยเวอร์มาก เป็นสีที่ผิวสีอย่างเราเนี่ยสามารถใช้ได้เพราะว่าเป็นโทนออกโทนเหลืองนะคะ ซึ่งแบบทาแล้วจะดูไม่เทาเนาะ เดี๋ยวไปทาให้ดูกันจ้า เดี๋ยววันนี้นะคะน้องเนสตี้นะคะ จะมาใช้ก่อนแบบครึ่งหน้าเนาะจะให้ดูฝั่งที่ทากับฝั่งที่ไม่ทานะคะ ก็จะใช้พัฟที่เขาให้มาเลยเนาะเออ นี่นะคะแต้มอืม มีความแบบรู้สึกว่าสบายผิวแล้วก็มีความแบบผิวหายใจได้เนาะไม่รู้สึกว่ามันตันหรือแบบมันแน่น ทุกคนมันมีกากเพชรค่ะว้ามากกระเทยชอบกากเพชร โอ้ my god แถมยังมีแบบกันแดดมาให้อีกด้วยกันรังสี ยู วี อีกอะแม่เพราะยิ่งมีกันแดดเอ้ยเฮ้ยทุกอย่างคือมันเวอร์มากแป้งคือเวอร์เวอร์ไม่ไหวนะคะ นี่เดี๋ยวเนตตี้ขอไปแบบทำสองข้างให้มันแตกต่างให้ดูนะคะ ว่าฝั่งที่ทากับฝั่งที่ทาเนี่ยมันแตกต่างขนาดไหน ซึ่งตั้งแต่เนตได้ใช้แป้งลินนี้นะคะ มีคนทักเนตตี้เยอะมากว่าหน้าเนตตี้เนี่ยผ่องขึ้นนะคะ เพราะว่าแป้งตัวนี้เขามีสารสกัดนะคะ มาจากดอกคาโมไมล์เนาะ แล้วก็ยังมีแบบ เออเขาเรียกว่านะบำรุงจากวิตามินอีที่แบบให้แบบหน้าแบบคุมมันกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะจ๊ะแม่ ไม่ได้มาเล่นๆเด้อ นี่นะคะหลังจากใช้แป้งลินก็คือผิวหน้าดีเลย ว่าแบบทันตาเห็นทำบุญชาตินี้ใช้แป้งลินก็คือแบบหน้าดีเลยนะคะ ใช้แป้งลินเนาะเดี๋ยวเนตตี้ขอไปเขียนคิ้วทาตาทาปากก่อน เดี๋ยวไปดู finish look กันค่ะ Finish look แล้วค่ะ คืออยากจะบอกว่านะคะ คือแป้งช่วยมากเลยนะคะ คือช่วยแบบผิวเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแบบแวววาว เพราะว่ามีกากเพชรดูเป็นซาลาเฮเนนตา อูดีนันตา มากรูเป็นเกาหลีแบบแอบแอมากเลยนะคะ ซึ่งเนตตี้ก็อยากจะเน้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าแป้งเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเนาะ เนตตี้ใช้แล้วแบบไม่ระคายเคืองใช้แล้วแบบเลิศเลิศเลิศเหมือนที่บอกไว้ที่ต้นคลิปค่ะสิบสิบสิบไม่หักอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ตรงนี้นะ ตึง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 เลยนะคะ ไปหาซื้อกันนะแป้งลินค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะลิน Super Perfect Powder Foundation เอส พี เอฟ สิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ รักมากเลยรักมาก อย่าลืมไปหาซื้อกันค่ะปะตกเตย สำหรับ How to วันนี้นะคะ เนสตี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตาลานันตา อูดีนันตา